ถึงน้ำตกแม่กาษาแล้วค่ะ ดูเด็กพร้อมในการเล่นมาก
พร้อมมากเรื่องเล่นนี่พร้อมมากเลยค่ะ
<laughs> ไปกันค่ะ
เติมน้ำกัน
ดอกอะไรไม่รู้ค่ะ สีม่วงเสียสวยเชียว น้ำตกด้านบนค่ะ ชุ่มฉ่ำไหมคะ ถึงแม้น้ำจะดูไม่เยอะนะคะ แต่ก็ดูชุ่มฉ่ำ เย็นดีค่ะ น้องมีนกำลังเล่นน้ำอยู่ข้างล่างนี่เลยค่ะ น้องมีน
ไม่ไปเข้าห่วงข้างใน
เด็กเล่นน้ำเพลิน ไม่มีใครเลยค่ะ มีแต่น้องมีนเล่นน้ำ เตรียมตัวเล่นกัน <laughs>
โอ้พ่อต้องว่ายน้ำเก่งกว่าหนูอีกแล้วเลยอ่ะ
ใส่แว่นทำไม
พ่อเล่นน้ำกับหนู
แม่
แต่พ่อต้องจับ
ลงมาเดี๋ยวลูกไปหาแม่
พ่อต้องจับตรง
เออลงมาที่ แล้วไม่ต้องแหกปาก อะไรก็กลัวแล้วก็กลัว จับไว้มันไม่หลุดหรอก อย่าให้เราหลุด
พ่อลูกแกล้งกัน
แล้วอ่ะ
พ่อลูกแกล้งกันใหญ่เลย
เอาถึงบันไดยัง
บันไดอยู่ตรงนี้นี่
เตะตูดดำเลย
เอาไปเลย
จากน้ำตกแม่กาสา น้องมีนกำลังจะไปไหนต่อคะ
เรากำลังจะไป น้ำพุร้อน กาแม่กาสาค่ะ
ค่ะโอเค ชวน FC ไปด้วยกันนะคะ
เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะ
เดี๋ยวมาถึงน้ำพุร้อนแม่กาษาแล้วนะคะ
ตังอะไรครับ
30 บาทครับ
อันนี้30
ไข่เอาไปแช่น้ำร้อนนะคะ
อ๋อเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวไปเอาตังค์ เดี๋ยวไปเอาตังค์เหรียญ
มีตังเศษเหรียญเต็มเลย
แม่คะหนูขอ
เดี๋ยวผมไปเอาตังค์เหรียญ
แล้วก็หยอดตรงนี้คนละ10 บาทเหรอคะ
ขา หนูจะเอาไอติมแม่
ไข่อย่างคะ ไข่ไก่ว่าไข่นกกระทา
ค่ะ เอาไข่ไก่ค่ะ
ไอติมก็มีนะจ๊ะ
ไข่ไก่ฉลอมละ30 บาท
อันไหนไม่เย็น
หยอดตู้ ค่าทำนุบำรุงคนละ10 บาท
ที่นี่มี Wi-Fi ด้วยครับ
แต่เนื่องจากสถานการณ์โควิดจึงทำให้สถานที่ยังไม่พร้อมให้บริการเต็มที่ 100% นะคะ
ที่หลังนะ
นักท่องเที่ยวที่ต้องการจะมาเที่ยวก็ ลองโทรติดต่อสอบถามดูก่อนนะคะ ถึงแล้วค่ะ น้ำพุร้อนแม่กาษา ตรงนั้นค่ะที่ จุดต้มไข่กันค่ะเราซื้อไข่ไก่มาฉลอมหนึ่ง คนละ30 บาท ฉลอมละ30
มา
บาท
นี่ไข่ เดี๋ยวเอาไข่ไปแช่น้ำร้อน เอาไข่
เอาออก
ไปแช่น้ำร้อน
จากถุงด้วยค่ะ มันร้อนนะลูก
จุ่มดูจุ่มดูลูก ไม่ร้อนหรอกแต่เมื่อกี้พ่อยังจุ่มเลยเนี่ยพ่อจุ่มเลยไม่เห็นจะร้อนเลย
ไม่หรอก
ไม่เอาถ้าไม่จุ่มก็ไม่เอา จุ่มแล้วร้อนจุ่มก่อนจุ่มให้ร้อนก่อน ยืนตากแดดไว้ เข้าไปแล้วไปหานั่งนี่ไหม
ตรงนี้เป็นบ่อแช่เท้านะ รู้สึกว่าจะแช่ได้หรือเปล่า แต่มันมีทางลง
แม่ลองเอานิ้วมาจุ่มสิคะเนี่ยอันเนี้ย
ร้อนนะสิคะ
เมื่อกี้หนูจุ่มนานนิดเดียวมันร้อนแสบมือ แล้วที่แช่น้ำอยู่ตรงไหนนะแม่ แบบโอ่งอะค่ะ โอ่งแช่น้ำ
น่าจะอยู่ข้างในนั้น
หนูอยากเข้าไปดู
นั่งนี้ก่อนก็ได้
นั่งนี่เหรอ
น่ามีผีเสื้อด้วย
ผีเสื้อด้วย
ผีเสื้อผีเสื้อ
แต่หนูกลัวผีเสื้อ หนูไม่ชอบผี
เดี๋ยวเราจะนั่งตรงนู้นมีที่พิง เป็นเก้าอี้หวายมีที่พิง
เอาไข่ลงไปจุ่มแล้วค่ะ นี่
ขอจุ่มบ้างอ่ะ
ก็หนูวางแล้วไงลูก
เดี๋ยวมันล้มนะ
วางวางวาง ลองดูนะคะห้องแช่เป็นยังไง ตรงนี้ก็เคยเป็นบ่อนั่งแช่นะ ตรงนี้ห้องน้ำ จุดที่เป็นห้องแช่ไหนดูสิ แต่ว่าหลังคาเสียหมดแล้ว ทรุดโทรมหมดแล้วอะค่ะ ไม่มีห้องให้แช่แล้ว มีเพียงแต่ห้องอาบน้ำ ห้องน้ำ ห้องแช่ใช้การไม่ได้แล้วค่ะ เสียดายนะคะ เรามานี่มันทรุดโทรมหมดแล้วค่ะ ไม่มีใครดูแล ก็เลยไม่ได้แช่กันเลย มีแต่บ่อลำธาร แบบนี้ค่ะ ลำธารธรรมชาติ ไม่ได้มาตอนที่เขากำลังบูมเนาะ อันนี้คือเขาปล่อยทรุดโทรมไปเลยอะค่ะ น่าเสียดาย บรรยากาศดีนะคะ แต่ว่าขาดคนดูแล บ่อที่ทำสวยๆก็แช่ไม่ได้ค่ะ ขาดคนดูแลทรุดโทรมหมดเลย อย่างนี้ที่อโรคยาดีกว่า ใช่ไหม แต่เรายังไม่ได้ไป
พยาสารแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแช่น้ำอุ่นกันค่ะ
ค่ะ
จะมีเป็นศาลาที่1กับศาลาที่2นะคะ
ไป
ไปกัน
เชิญค่ะ
ไปแช่น้ำอุ่นกัน ก็แช่น้ำร้อนกันไป เข้าทางไหนเข้าทางนี้
ทางนี้บ่ออยู่ตรงนี้
ไม่ใช่ว่าเราต้องติดต่อ
อันนี้เป็นกาแฟป่ะ ร้านกาแฟ นำหน้าเลยเด็กอยากจะแช่มาก เดี๋ยวเราเดินหาจุดลงทะเบียนก่อนลงแช่นะคะ เดี๋ยวเราเดินไปลงทะเบียนแล้วก็เช่าชุดลงแช่กันนะคะ มาดูกันเลยค่ะว่าจะเสียค่าบริการเท่าไหร่ จุดประชาสัมพันธ์
ครับ
จุดประชาสัมพันธ์
มาแช่น้ำทางไหน
ขออนุญาตถ่ายด้วยนะคะ
อ๋อถ้าเป็นกางเกงใส่ลงได้ ถ้าเตรียมมาเองไม่ได้ ถ้าเตรียมมาเองไม่ได้
ของผู้หญิงก็กางเกงก็ใส่ได้เหรอ
ได้ค่ะ แต่ถ้าไม่มีมาก็มีผ้าถุงให้เช่า
อ๋อ ผ้าถุงค่าเช่าเท่าไหร่คะ
20ค่ะผืนละ20
ขอเช่าชุดหนึ่ง
ตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
ค่ะเอาผ้าเช็ดตัวด้วยไหมคะ
ค่ะ
ผ้าเช็ดตัวแล้วก็มีใช่ไหม
เด็กได้ไหม
ของเด็กมีมาก
ถุงเด็กก็มีนะคะ
ลงชื่อเข้าใช้
เขียนคนเดียว
บริการ
ค่ะลงคนเดียวแล้วก็บวกเอามากี่คน
ลง อ๋อครับผม
สองคน
ขอบคุณค่ะ
ค่ะผู้ชายฝั่งนี้ค่ะแยกชายหญิงค่ะผู้หญิงก็ฝั่งนี้
อ๋อเมื่อกี้ผมเดินเข้ามาทางจากตรงนี้
<laughs>
ขอโทษทีครับไม่รู้
งั้นน้องมีนเดินไปเอาชุดกับพ่อ แล้วน้องมีนเดินมาหาแม่นะ ตรงเนี้ยตรงที่เดินเมื่อกี้นะ
ค่ะ
น่าแช่มากเลยค่ะ ที่นี่บริการให้แช่ฟรีนะคะมีค่าถ้าเราจะเช่าชุด ผ้าถุงกระโจมอกก็ชุดละ20 บาท มีเนี่ยค่ะเป็นตะกร้าให้ โอเคมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนชุดแช่น้ำแร่กันนะคะ present เลย
อันนี้ใส่ชุดแดงนะคะ
การแช่น้ำร้อนให้เอาเท้าลงไปแช่ก่อน เราไปล้างตัวก่อนนะคะแล้วก็เอาเท้าจุ่ม
นะคะ เหมือนคนท้องเลยอะแม่
โอ้ ย
มันแบบกวน
ตีโป่งเลยค่ะ <laughs> โอ้ ออนเซ็น
แช่น้ำสบายมากเลยค่ะ ปิดน้ำปิดก๊อกแป๊บนึงนะคะ
สุดยอดเลยค่ะ
แล้วก็เปิดน้ำร้อน ดูร้อนฮะ พอแล้วก็แช่กันเลยค่ะ ทุกคนถ้าอยากมาที่นี่ก็ติดต่อก่อนแล้วก็ วันไหน
ไม่ต้องติดต่อเลยค่ะมาได้เลย
ไม่ต้องมาเลยไม่ต้องติดต่อแล้วก็
ไม่ต้อง มาได้เลยค่ะ
มาได้เลยค่ะ
ตามเหมือนที่เรามานะคะหนูพูดตามขั้นตอนที่เรามา
ใช่แล้วค่ะ ขั้นตอนแรกก็
แม่จะวางไมค์ไว้ให้เปลี่ยนชุดนะ
ค่ะ
มาดูกล้องด้วยค่ะ
ตอนนี้มีแค่นั้น โอ้สบายมาก สบายกว่าที่คิดเลยอะค่ะ ร้อน ด้วยด้วย ล้อเล่นแม่ เสือ น้องเสือ น้องเสือต้องดูพี่ด้วยล่ะ ดูคลิป ทุกคนต้องดูเหมือนกับน้องเสือน้องของพี่น้องของ ช่องมีนพาเที่ยวนะคะ น้ำเย็น แล้วก็สบายมากเดี๋ยวมีนจะ เปิดน้ำร้อนอีกครั้งนึงนะคะ สบายมาก สบายมากเลย พอดีพี่ตัวสูงนิดนึงก็เลย เห็นได้แค่ครึ่งนะ ยังก่อนแป๊บนึง เปิดน้ำร้อนนะคะ วันนี้ ที่มีนเราจะเปิดน้ำร้อนแล้ว โอ้ โหสบายมาก ก๊อกแป๊บนึง ไม่ร้อนแล้ว ร้อน โอ้เย็น นี่ใครอยากแช่น้ำก็มาเลยได้วันนี้หรือว่าวันไหนก็ได้ตามความที่ต้องการแต่ว่าไปวันไหนต้องไปวันที่ไม่มีคนนะจ๊ะ
ค่ะ หลังจากแช่น้ำแร่ น้ำพุร้อนออนเซ็น เราก็เปลี่ยนเสื้อผ้าได้เลยนะคะ ปล่อยให้แร่ธาตุซึมเข้าสู่ร่างกายไม่ต้องไปอาบน้ำใหม่นะคะ ก็เพื่อนๆที่สนใจก็ตามมาเที่ยว แช่น้ำร้อนแช่น้ำร้อนออนเซ็นที่นี่ได้เลยนะคะ โป่งน้ำร้อน น้ำพุร้อนโป่งคำรามค่ะ หรืออาโลคยาสารค่ะ ที่นี่ให้บริการแช่ฟรีนะคะ ถ้าเราไม่ได้เตรียมชุดผ้าถุงมาเราก็ เสียค่าเช่า 20 บาทจะได้ทั้งตะกร้าเลยเป็นชุด ในชุดก็จะมีผ้าถุง ผ้าขนหน
กับผ้าแล้วก็หมวกคลุม
ู แล้วก็ตะกร้าค่ะ ให้เราใส่สัมภาระส่วนตัวไว้ในตะกร้า เยี่ยมมากเลยแช่เรารู้สึกตัวเบาสบายเชียว ตามช่องมีนพาเที่ยวมากันได้เลยนะคะ
มีแต่น้ำด้วยค่ะ ร้อนเลย